แต่สังเกตเรื่องนี้นะคะ เราพูดกันในประเทศไทยเรา เพราะว่ามีความสำคัญกับสถานการณ์การเมือง แต่ในกัมพูชาเองเนี่ยเขาเขาไม่ได้สนใจกับเรื่องของการเจรจากันเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าเขาข้าม
อืม
เรื่องเรื่องเรื่องนี้ไปเลยอะค่ะทำไมเป็นแบบนั้นนะคะ
คือว่าผมว่าสังคมคนเขมรทั้งระบบทั้งหมดเนี่ยมันจะมองถึง
อ่า
ปัญหาพรมแดนปัญหาความขัดแย้งที่ดินปราสาทอะไรพวกนี้คือหัวใจที่จะปลุกให้ประชาชนลุกขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ อ่าอ่า
คำนึงถึงว่าเขมรต้อง ทะเลาะกับไทยเรื่องนี้แต่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอังเคิลกับหลานอะไรแบบนั้นนะครับ
อืม
อืม
แต่ถ้าถ้าถ้าเราไปดูความสัมพันธ์ส่วนตัวทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีความสัมพันธ์ส่วนตัว
อืม
แต่ถ้าเราเป็นผู้นำประเทศไทยเราจะต้อง
ต้องแยกให้ออก
นี่ไง
อืม
people
อ่า people คืออารมณ์ของคนต้องแยกออกจากปัญหาอ๋อ
ใช่ไหม แล้วก็ problem เออคุณแพทองธารไม่แยก
ค่ะ
คนออกจาก
อ่า
ออกจากปัญหา
ค่ะ
นะมันก็เลยเป็นอารมณ์
อ่า
อาหลาน
ค่ะ
ทั้งทั้งที่มันเป็นไทยแลนด์กับแคนเบเดียนะมันมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ